หน่อย
เออ
อ่า
ไอ้เสมครับ
ว่า
แนะนำสำหรับวัยรุ่นสร้างโตในยุคนี้นะครับ ผมหัวแต่เรียนจบมาใหม่ๆนี่ครับ
วัยรุ่นสร้างตัว
แมนครับ
มึงเพิ่งจะเรียนจบมาใหม่ๆ
แมนครับ ถึงนาข่อยสิเทาแต่ว่าข่อยหัวแต่เรียนจบมาใหม่
เพิ่งจะเริ่มทำงานใหม่
แมนครับไอ้
นะ
อืม
เริ่มทำงานใหม่นี่เลย
ครับผม
ค่าแรงเริ่มต้นวันละสามร้อย
สามร้อยยี่สิบบาทไทย
อ่ากูจะบอกวิธีมึงเอาตัวรอดให้
จังไหนครับไอ้
มึงค่าแรงมึงสามร้อยใช่ไหม
ครับ
อ่ามึงไปกินข้าวข้างนอกข้างทางเท่าไหร่
ข้างทางกะตกมือละหกสิบบาท
หก
มือละ
อ๋อ
มือเศร้าหกมือแรงหก
หกหกสิบนี่คือข้าวราดแกง
ครับ
แต่บังไอ้ถ้าตามสั่งเด้
ตามสั่งกับเจ็ดสิบบาท
แต่กูไปแล้วน่ะเก้าสิบบวกน้ำเปล่าเนี่ยร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
<laughs> อ่าค่าแรงมึงสามร้อย
ร้านร้านไอ้นามองไปสนีย์บ้าย
อ่า <laughs> เศร้า ร้อยหนึ่ง
ครับ
เศร้า
อ่า
อ่าเที่ยง
ครับ
เที่ยงกินยังไง
เที่ยงกับกินอาหารลาดเข่าหนึ่งตัว
ร้านข้าวจากบาท
หกสิบบาท
หกสิบ
ครับ
นะแรง
แรงกับซื้อกับเขาวสองถุงถุงละสี่สิบบาท
อ่า
เขาวอีกอ่าสิบห้าบาท
ตกจากบาทแล้ว
ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าบวกหนึ่งร้อยบ่เศร้าร้อยเที่ยงหกสิบเป็นร้อยหกสิบบวกแรงอีกห้าสิบห้าเป็นสองร้อยสามสิบห้าไอ้าย
บัส อ่า อ่า มันกาฟุ้งกาแฟกินบ่
ก็อยากกินอยู่บ่ได้กินแล้ว
<laughs> ฮะ
บ่ได้กิน
ขนมขนมมีบ่
บ่มีตังค์ซื้อแล้ว
อ่ากูเห็นมึงกินน้ำมะพร้าวมาอีก
สามสิบบาท
เออ
ขอกาแฟเนี่ย
<laughs>
ซื้อเอาเองเนี่ย
นะเบิดยังค่าแรงมึงสามร้อย
เบิดแล้วเหลืออยู่ยี่สิบห้าบาทใส่ต่อมือก็เหลือ บางมือก็บ่เหลือบางมือติดลบแหม
<laughs> มึงเอฟขุงเอฟของไหมบ่
เอฟอยู่ เอฟตั้งแต่ต้นเดือนละสามพันบาท
เออ ผ่อนรถผ่อนล่ามอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์รถยนต์บ่เนี่ย
มีรถยนต์เจ็ดพัน
รถ รถยนต์เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
โอ้ <laughs> แค่นี้เอาแค่แค่กินข้าวนี่มึงก็ติดลบแล้ว
เออ
<laughs> ไม่ใช่ว่ารถยนต์กับมอเตอร์ไซค์นะวัยรุ่นสร้างตัว
เออ
ถ้าสามร้อยบาทเนี่ยมันไม่รอดอยู่แล้ว
บ่รอดเนาะ
จังใดก็บ่รอดครับ
อืม
นะค่าข้าว ค่าน้ำปลาค่ากาแฟ
ครับ ครับ
กาแฟไปนี่เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
กินแบบว่าสงกินก็บ่บ่นั่นนะเพราะว่ามัน
อ่าช่องกิน ช่องกินช่องละห้าบาท
เออมันมันบ่ได้
บ่ได้รสชาติ
มันต้องกินแบบ
อเมซอง
<laughs> อเมซอน
กาแฟนกแก้ว
เออเจ็ดสิบแปดสิบ
เออ เออ
นะกาแฟเจ็ดสิบทองบาทละเท่าไหร่นี้
สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าสี่หมื่น
ครับ
นะโอ้โห กับข้าวข้างทางเกือบร้อยหนึ่งคาบหนึ่ง
อืมขาดหนึ่งร้อยหนึ่งแล้ว
นะ เออ มึงก็
กินมื้อมื้อนึงกินสามคาบ
แล้วค่าแรงมึงจบงานจบจบไม่เนี่ยมึงค่าแรงมือละสามร้อย
สามร้อยยี่สิบบาท
มันได้ยี่สิบแล้วเหรอ
ได้ยี่สิบแล้ว
เมื่อมึงจะไปกินอย่างกูถามมึงหน่อยดิมันจะเหลือ
ไม่เหลือวะ
มึงจะไปสร้างตัวมึงจะเอาอะไรไปสร้างตัวกูถามมึงหน่อยดิ
สั่งมาได้เลยบ่ไอ้
บอก
ก็นี่ขอคำแนะนำไอ้นี่
แนะนำให้เสียมนะ
เออ
นะถ้าเรา
ไอ้ตกกล้องอ่ะไอ้ตกกล้องไอ้ต้องขยับมา เออ
<laughs> ถ้าอยากให้อยู่รอดในยุคนี้
ครับ
อ้ายแนะนำเลย
จังไหนครับไอ้
หารายได้เพิ่ม
หาจังไหน
ก็หาขายของออนไลน์บ้าง
อืมอย่าอย่าหารายได้ทางเดียว
นะ เออหาขายของออนไลน์
จัง จังอ้ายนี่มีรายได้จากทาง
อย่างอย่างไอ้เสมเนี่ย ไอ้เสมว่าไอ้เสมทำงานวันละสามร้อยเมื่อก่อน
ครับ
ตั้งแต่ไอ้เสมเริ่มรู้จักคำนี้ไอ้เสมก็หมดคำว่าจนเลย
อ่า คำใด คำใด
ขโมย
ขโมย <laughs> ขโมยจากไหนอ้าย ขโมยจากไหน
เอา
เออ
ก็ขโมยทุกอย่าง
เออ
เออไอ้ก็รู้สึกว่า หายคำว่าจนเลยหายคำว่าลำบากเลย
เออ
เพราะสามร้อยมันไม่รอด
เออ
มึงเข้าใจยัง
เข้าใจแล้ว ขโมยเอาเออเออเออเอาขอทาเว้ยหมอนี่
อ่ะยอก ยอกยอก
หมอนี่ขอทาเว้ย
นะ ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องสู้ๆครับสมัยนี้ทองทองเกือบสี่หมื่น
ครับ อืม
กาแฟเจ็ดสิบบาทข้าวข้างทางเป็นร้อย
จ้า จ้า
นะตามสั่งไข่ดาวมึงแล้วมึงยังไปเสริญสั่งไข่ดุงไข่ดาว
เคยแล้ว บ่ได้สนจังซั่นเด้
เออ
อ่าข้าวปกติห้าสิบห้า
อ่า
อ่าอันนี้เว้าพื้นเนาะ
เออ
อ่าหม้องไอ้ร้านใหญ่ๆอยู่หม้องไอ้ทางโค้งสารามด่วนน่ะ
เออ
อ่าธรรมดาห้าสิบห้าข้าวผัดซื่อๆข้าวผัดหมูธรรมดาห้าสิบห้า
เออ เออ
พิเศษเพิ่มอีกสิบบาทเป็นหกสิบห้า
เออ เออ เออ
อยากได้ไข่ดาวด้วย
อืม
อีกสิบบาทเจ็ดเจ็ดสิบห้า
น้ำน้ำ น้ำก็บ่มีให้ต้องมาสั่งน้ำขวดอีก
แมนน้ำก็บ่มีเสิร์ฟให้สั่งน้ำขวดเป็นแปดสิบห้าบาท
แล้วคนหาเช้ากินค่ำวันละสามร้อยมันจะไม่เหลืออะไร
ไม่มีสิทธิ์นั่งกินอ่าร้านเขา
โอ้ เอาก็ประมาณนี้ครับผู้ใดจะคิดสร้างตัวในยุคนี้ก็พี่น้องสู้ๆนะเออวัยรุ่นสร้างตัวทั้งหลาย
ครับ
นะจะไปสู้ยังกับไอ้ก็สู้กับหนี้กับสินนี่ <laughs> เอ้ยเข้าใจพอ นะแค่มึงมีชีวิตรอดในแต่ละวันแต่ละวันนี้ก็บุญหัวเท่าไหร่แล้ว
เออ เออ แมน แมน
เออเพราะฉะนั้นก็ นะหาได้หลายทางครับแต่อย่าไปลักขโมยเด้อพี่น้องออกค้าขายออนไลน์ขายเสื้อผ้า
อ่า ครับ อืม
นะขายอย่างก็ได้ย้ำย้ำมือแรงนะ
แมนครับ
เออขับรถส่งของขับแก๊บได้บ่ย้ำมือแรง
ได้ครับได้
นะขับรถ
ไลแมนไล
ไลน์แมนได้บ่เลิกเลิกงาน
ไลแมนแพนด้า
ใช่อย่าขี้ข้าน นะคันขี้คร้านนี่บ่รอด
ยุค ยุคนี้มันรอเอาแต่เงินเดือนบ่รอดแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่รอดครับบ่รอดบ่รอด นะโอเคครับก็ให้พี่น้องแฟนเพจไอเสมสู้ๆเป็นกำลังใจให้สู้ๆทุกคนนะ
ครับ
<laughs> โอเคบ่
โอเคครับ
โอเคครับ
สรุปแล้วสู้อย่างเดียว
<laughs> สู้อย่างเดียว
เออ
มึงถอยบ่ได้ป่วยบ่ได้มึงก็พวกมันใส่งานดูป่วยบ่ได้ป่วยขึ้นเท่าไหร่มึงก็ลุกขึ้นมาเฮ็ดงานคือเก่า
เออ เฮ็ดคือเก่า
เพราะว่ามึงยังกินกินข้าวอยู่เออยังกินข้าวนะแต่คันมึงเลิกกินข้าวเลิกใส่เงิน
ยังกินยังใส่อยู่เออ เออ เออ
นะก็บ่มีปัญหา นะแนะนำให้คันบ่อยากใส่เงินหรือว่าบ่อยากกินข้าวหรือว่าบ่อยากใส่เงินในชีวิตประจำวัน
ครับ ไปอยู่ไหนไทย
นอนนอนทั้งโคกนอนทั้งโคก
นอน
<laughs> อยู่ผู้เดียวรถ
นอน นอนอยู่โลก
เออนอนเถอะนะ
หา หาขุดปู
เออ
ขุดจับปลากินเอา
เออเออ
เออ เออ เอาเอา
เอานะยุคสมัยนี้
ครับ
อยู่ยาก
อยู่ยากแล้ว
อยู่ยากอยู่ยากก็วัยรุ่นสร้างตัวก็
ครับ เขาว่าจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ
อ่า
อยู่บ้านซื่อๆบ่ได้เป็นหนี้หรอกเด้
อ่ามึงเปิดแอร์ปะ
ออก ออกมาจากบ้านปึ๊บเฮ็ดงานปึ๊บเป็นหนี้ทันทีเลย เขาว่าจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ
แต่ว่านอนอยู่ซื่อๆนี่มึงเปิดพัดลมบ่
เปิดพัดลม
นั่นน่ะเสียบ่เลย
ค่าไฟ ถ้าไปนอนอยู่เทิงโคกก็ว่าเสียเดะอ้าย ลมธรรมชาติ
โอเคครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องสู้ๆครับเมื่อนี้เสียกับเสียยะไปแล้วผมสวีดัสสวัสดีครับ
ครับ